มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศเชิญนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศ หยุดเรียนปลุกม็อบใหญ่ 14 ตุลา สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือว่าสนท.ร่อนประกาศเชิญนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศหยุดเรียนนะคะ ร่วมม็อบใหญ่ 14 ตุลาที่ราชดำเนิน วันนี้ 11 ตุลาคม กลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ออกประกาศเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและนักเรียนทั่วประเทศ แสดงพลังการหยุดเรียนแล้วก็ชักชวนมาเข้าร่วมม็อบในวันที่ 14 ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันประกาศนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคณะราษฎรนะคะ ที่ถนนราชดำเนินแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลค่ะ โดยกรณีที่ไม่สามารถมาชุมนุมได้ขอให้แสดงพลังด้วยการผูกโบสีขาว และเขียนป้ายข้อความ และแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์พร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อคู่ขนานให้กับชุมนุมใหญ่ในครั้งนี้นะคะ โดยชักชวนดังกล่าว เป็นไปในภายใต้ยุทธศาสตร์ของการเคลื่อนไหว 3 ข้อก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก มีการเปิดประชุมวิสามัญเพื่อเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ปฏิรูปสถาบันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ